ครั้งหนึ่ง พุทธศาสนารุ่งเรืองในอินเดีย ดินแดนต้นกำเนิด แต่กลับค่อยๆ หายไปจากแผนที่ประวัติศาสตร์ สาเหตุหลักมาจากการแตกแยกของนิกายต่างๆ ทำให้เกิดความขัดแย้งและขาดความเป็นเอกภาพ ประกอบกับการฟื้นตัวของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ที่มีการปรับตัวและผสานความเชื่อบางส่วนเข้ามา นอกจากนี้ยังขาดการอุปถัมภ์จากราชสำนักทำให้ไม่มีอำนาจหนุนหลังที่แข็งแกร่ง ที่สำคัญคือการรุกรานของชาวมุสลิมเติร์กในพุทธศตวรรษที่ 17 พวกเขาทำลายวัดและเผาคัมภีร์จำนวนมหาศาล รวมถึงสังหารพระสงฆ์ทำให้ศาสนาขาดผู้นำและองค์ความรู้ มหาวิทยาลัยนาลันทา ศูนย์กลางการศึกษาพุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่ก็ถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง พระสงฆ์ที่รอดชีวิตจึงต้องอพยพหนีไปยังประเทศเพื่อนด้าน แม้ปัจจุบันจะมีการฟื้นฟู แต่ศาสนาพุทธในอินเดียก็ไม่สามารถกลับมารุ่งเรืองได้ดังเดิม เรื่องราวนี้จึงเป็นบทเรียนสำคัญทางประวัติศาสตร์ ถึงการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลกระทบต่อรากเหง้าของความศรัทธา และเป็นเหตุผลว่าทำไมศาสนาพุทธถึงหายไปจากอินเดียในที่สุด